สวัสดีครับ ผมชุณพินัยธรรมครับ วันนี้จะมาอ่านพินัยธรรมพระธรรมคำสอนหลวงปู่นะครับ ในเล่มฉบับปฐมฤกษ์นะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ สักครู่นะครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ นะครับ อันนี้เป็นลายมือหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ท่านว่านะครับ สุราของมึนเมาย่อมให้โทษคือเสียทรัพย์หนึ่ง สติปัญญาเสื่อมหนึ่ง ทำสิ่งละน่าละอายหนึ่ง เสียชื่อเสียงหนึ่ง เกิดโรคภัยหนึ่ง ทะเลาะวิวาทหนึ่ง ชิบหายหนึ่ง ผู้คนไม่เชื่อถือหนึ่ง เหล่านี้เป็นต้นควรละเว้นเสียนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ หน้าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้านะครับ กราบพุทธเจ้า กราบพ่อกราบแม่ กราบครูอาจารย์ กราบพระสงฆ์ กราบคนดี ใช้ปัญญาว่ากราบอะไร กราบเพื่ออะไร เรากำลังกราบคนดีใช่ไหม เพราะดี เพราะประเสริฐ เราถึงต้องกราบต้องบูชา ฉะนั้น ถ้าเราอยากให้คนกราบ ให้คนเคารพบูชา เราก็ควรต้องเป็นคนดี คนมีศีลธรรม เป็นครูก็ต้องเป็นครูที่ดี เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น ต้องเริ่ม เริ่มจากเป็นเด็กที่ดี นะครับ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสามนะครับ คนนี้ คนนี้ พอมีความทุกข์มาถึงตัว ก็มักนึกถึงวัดถึงพระ ก็ยังดีที่นึกถึงพระ เอาอย่างนี้ หมั่นสร้างบุญ เวลามีทุกข์ก็นึกถึงบุญ ไม่มีอย่างอื่นให้นึกถึงบุญที่ตนได้กระทำไว้ บุญนี่เป็นที่พึ่งได้จริง ช่วยได้จริง เพราะบุญนี่คือคำสอนพุทธเจ้า คือให้เราสร้างบุญ ประกอบแต่บุญกุศล ฉะนั้นบุญนี่มีอานุภาพ มีความเป็นทิพย์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำไว้ พระสังฆมนเถรนะครับ อ่าอีกหนึ่งบทครับ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ บุญกุศลเราต้องทำเอง ไปซื้อเอาไม่ได้ มีเงินมากเพียงใดก็ซื้อนิพพานไม่ได้ อย่าให้ใครเอาสวรรค์มาล่อ เอานรกมาหลอก ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้าใช้กายใจจิตของเรา ไม่ต้องใช้เงิน สักสลึง สักบาทก็นิพพานได้ พระสังวรเถรนะครับ หนึ่งบทนะครับ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดครับ บิดามารดาคือพ่อแม่ ให้จิตกายใจกับเรา คือผู้ให้กำเนิดชีวิตเรา เมื่อเราได้มาได้จากท่านแล้ว ก็ควรที่จะรักษา คือรักษาจิตกายใจของเรา ให้สะอาด ให้บริบูรณ์พร้อม อยู่ในคุณความดี เมื่อเรารักษาศีลไว้อย่างบริบูรณ์ ศีลก็ส่งผลให้ชีวิตของเรา มีความบริบูรณ์สุข เป็นผู้มีสุขสมบูรณ์ กุศลในศีลที่เราปฏิบัติ ย่อมส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สมดังที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้มีศีลเป็นผู้หมดเวรหมดภัย พระพระสังวิมลเถร อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ สำหรับการอ่านพินัยธรรมในเช้าของวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุครับ สาธุ